สวัสดีค่ะ หมอฟิล์มทาโร่สื่อจิตนะคะ หรือว่าหมอฟิล์มนิชาเนตชานาทีวีรยกุลนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คดวงของทั้ง สิบสอง เดือนเกิดนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เอาละค่ะมากันที่เดือนแรกดีกว่านะคะ เดือนแรกก็คือเดือนมกราคมนะคะ เดือนมกราคมนะคะไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Eight of Cups นั่นเองค่ะไพ่ Eight of Cups นะคะบ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่าคนเดือนมกราคมนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นความรู้สึกดีๆนะคะ จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานหรือว่าความรักนะคะ หรือว่าโอกาสดีๆที่จะเข้ามานะคะ จะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆเกิดขึ้นในช่วง ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ คนมกราคม เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน กุมภาพันธ์นะคะ ผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Ten of Pentacles นั่นเองค่ะ ไพ่ Ten of Pentacles นะคะ ก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะ ว่าคนกุมภาพันธ์นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการเงินที่เด่นมากเลยนะคะ การเงินที่เฟื่องฟูนะคะ การเงินของคุณในช่วงครึ่งปีหลังจะเด่นเป็นพิเศษเลยนะคะ ซึ่งการที่การเงินของคุณจะเด่นได้แปลว่าการงานของคุณก็ต้อง อ่าเด่นด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นงานที่มีเงินเข้ามาเยอะๆในช่วงนี้หรือไม่นะคะ ก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ ซึ่งโชคลาภก็จะเป็นโชคลาภก้อนโตเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ของอ่าสิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญก็คือ ความเฟื่องฟู ความแบบอู้ฟู่ ความแบบความเงินทองเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในด้านของการเงินเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งในเรื่องของความรักเองนะคะ ถ้าเป็นไพ่ สิบเหรียญนะคะ ก็บ่งบอกได้ชัดนะคะว่าความรักช่วงนี้นะคะ ก็จะ มีความรักที่ทำให้ใจเราฟู ทำให้เรารู้สึกมีความสุขแบบเอ่อล้นเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังเลยก็ว่าได้นะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน มีนาคมนะคะ ผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคม ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ King of Swords นะคะ ไพ่ King of Swords ก็บ่งบอกถึงการที่คุณเป็นคน แก้ปัญหาเก่งนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอะไรที่เข้ามาให้คุณต้องแก้ไขนะคะ แต่ไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามที่อาจจะคาราคาซังมาตั้งแต่ต้นปีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณนะคะจะแก้ปัญหาทุกอย่าง เรียกได้ว่าจัดการปัญหาทุกอย่างได้แบบเสร็จสมบูรณ์นะคะ หรือไม่นะคะ ก็อาจจะเป็นการที่คุณได้คิดได้ตัดสินใจที่จะ ลงมือทำอะไรสักอย่างหรือตัดสินใจในการที่จะเลือกทางเดินอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักเองหรือการงานเองก็ว่าได้นะคะ ส่วนการเงินนะคะก็อ่ะคุณก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องใช้จ่ายแบบมีเหตุผลนะคะ ซึ่ง อ่าซึ่งการขึ้นไพ่ใบนี้มานะคะ ก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะว่าจริงๆคุณเองก็เป็นคนที่ใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบแล้วก็รัดกุมและมีเหตุมีผลในการใช้เงินนะคะ ไม่ได้ใช้เงินสิ้นเปลืองไปกับสิ่งที่แบบไม่ควรใช้แต่อย่างใดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนเมษายนนะคะ เดือนเมษายนไพ่ที่คุณได้รับนะคะ นั่นก็คือไพ่ Three of Wands นั่นเองนะคะ เป็นไพ่แห่งการเจรจานั่นเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ อาจจะมีการเจรจาในเรื่องของ การทำงานนะคะ หรือไม่ก็ ในการแบบพัฒนาในเรื่องของการงาน แล้วก็ ซึ่งนำมาในเรื่องของการเงินนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะ ผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือว่า ทำอะไรสักอย่างในการที่อาจจะอาจจะต้องมีหุ้นส่วนหรือว่าคู่ค้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ซึ่งถ้าการงานไปในทิศทางที่ดี การเงินก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีตามมาอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ก็ อ่ะได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะ ผู้ที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Queen of Pentacles นั่นเองค่ะไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ก็บ่งบอกถึงการทำงานที่จริงจังมากขึ้นนะคะ หมายถึงการเงินที่จะเข้ามาจากการทำงาน การตั้งใจทำงานอย่างจริงจังขมักเขม้นของคุณนะคะ ซึ่ง อ่ะมันจะเด่นชัดในเรื่องของการเงินเลยเนาะอืมซึ่งใครนะคะที่วางแผนคาดฝันเอาไว้ในก่อนหน้านี้ว่าอยากจะมีบ้านอยากจะมีรถหรือว่าอยากจะได้อะไรก็แล้วแต่อยากจะ จับจ่ายใช้สอยอะไรก็แล้วแต่นะคะอ่ะอาจจะเป็นการวางแผนเอาไว้ก่อน แต่ในครึ่งปีหลังนะคะ มันจะไม่ใช่แค่การวางแผน มันไม่ใช่แค่การเพ้อฝัน แต่เราจะได้มันจริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ขึ้นไพ่ Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะ ผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ King of Cups นั่นเองนะคะ ไพ่ King of Cups ก็บ่งบอกได้ชัดเลยนะคะ ถึง การเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นของคุณในครึ่งปีหลังนะคะ ในครึ่งปีหลังคุณอาจจะต้องมีภาระหน้าที่บางอย่างที่อาจจะต้องรับผิดชอบนะคะ แต่คุณก็จะทำมันได้ดีนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของความรักเองนะคะ คุณก็อาจจะ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น อาอาจจะมีเหตุผลมากขึ้น แล้วก็ เข้าอกเข้าใจแฟนของคุณมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ หรือไม่สำหรับคนโสดนะคะ ก็อาจจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อบอ้อมอารีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อย่างเช่นเคยนะคะ ถ้าการงานเราดีนะคะ การเงินที่ดีก็จะตามมาอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะ ผู้ที่เกิดในเดือนกรกฎาคมไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ เริ่มต้นปลูกต้นรักตั้งแต่ต้นต้นปีที่ผ่านมานะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังก็จะเป็นช่วงของการที่ทำทุกอย่างอย่างสม่ำเสมอนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าการงานที่เหมือน ดีอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเองนะคะ ก็ เป็นเรียกได้ว่าเป็นเส้นกราฟที่นิ่งๆ ไม่ได้ตกแต่ก็ไม่ได้ขึ้นสูงอีกเช่นกันนะคะ ก็ เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะกลางๆนะคะ เดือนกรกฎาคมค่ะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะคะ ผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ The Fool นั่นเองค่ะ ไพ่ The Fool นะคะ ก็ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณได้พักผ่อนหย่อนใจอย่างเต็มที่นะคะ อาจจะเป็นช่วงรีแลกซ์ในชีวิตคุณนะคะ ในเรื่องของการงานก็อาจจะ เรียกว่าไม่ได้ตึงเครียดมากนะคะ เป็นช่วงผ่อนคลายนะคะ หรือว่าหรือไม่นะคะ ในเรื่องของความรักเองนะคะ ก็ อาจจะมีคนเข้ามาคุยเล่นคุยอะไรนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังในช่วงครึ่งปีหลังสักเท่าไหร่นะคะ คนเดือนสิงหาคมค่ะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนค่ะ เดือนกันยายนนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Nine of Swords นั่นเองค่ะ ไพ่ Nine of Swords นะคะ ก็บ่งบอกถึงการ แก้ปัญหาอย่างฉับพลันฉับไวนะคะ ปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ที่ อีรุงตุงนางหรือว่าคาราคาซังมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็จะได้รับการแก้ไขจะได้รับการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วในช่วงครึ่งปีหลังอย่างแน่นอนนะคะ ทั้งในเรื่องของการเงินเองนะคะ ที่อาจจะติดขัดมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ แต่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาในเรื่องของการเงิน มีการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงิน อาจจะมีคนเข้ามาช่วยแก้ไขหรืออะไรอย่างนี้ก็ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเองก็อาจจะมีการแก้ไขปัญหานะคะ ที่ปัญหาที่อาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกันมานะคะ ก็จะมีการแก้ไขให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ ผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Six of Swords นั่นเองค่ะ ไพ่ Six of Swords นะคะ ก็บ่งบอกถึง ในช่วงครึ่งปีหลังคุณอาจจะต้องปล่อยวางในเรื่องของความเครียดทุกๆเรื่องนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ ช่วงแห่งการปล่อยวางปล่อยใจนะคะ เป็นฟีลปล่อยใจเนาะ แบบในเรื่องการงานภาระหน้าที่ต่างๆที่คุณเครียดมาตลอดครึ่งปีแรกนะคะ หรือไม่ในเรื่องของการเงินที่รู้สึกว่าตึงเครียดเหลือเกิน หรือไม่ก็ในเรื่องของความรักที่รู้สึกว่ามันวุ่นวาย หรือว่าเป็นความรักที่อาจจะเข้ามาแบบทำให้ใจเต้นแบบตุ้มๆต่อมๆไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังทุกๆเรื่องของคุณก็จะเป็นแบบ เหมือนเรียกว่าคุณปล่อยวางได้มากขึ้นนะคะ เป็นการแบบฟีลปล่อยอกปล่อยใจ ฟีลปล่อยใจให้แบบอะไรจะเกิดก็เกิด อะไรจะเป็นก็เป็นไปนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ไพ่ที่คุณได้รับนั่นก็คือไพ่ Queen of Wands นั่นเองค่ะ ไพ่ Queen of Wands นะคะ ก็เป็นเหมือนความสดใสนะคะ ชีวิตของคุณก็อาจจะอ่ะในช่วงครึ่งปีหลังก็อาจจะมีความสดใสเข้ามานะคะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องจู้จี้จุกจิกในเรื่องของการงานเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ แต่ไม่ว่างานจะจู้จี้จุกจิกหรือว่างานจุกจิกจะเข้ามาเยอะแค่ไหนนะคะ แต่ความเป็นควีนไม้นะคะ ก็บ่งบอกได้ชัดว่าคุณจะทำทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี คุณจะมีการ up skill up level ในการทำงาน หรือว่า ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ก็จะมีความ เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น มีความเก่งมากขึ้นในเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ก็จะเด่นในเรื่องของการทำงานเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ได้แก่ผู้ที่เกิดในเดือน ธันวาคมค่ะ เดือนสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ไพ่ที่คุณได้รับก็คือไพ่ Two of Wands นั่นเองค่ะ ไพ่ Two of Wands นะคะ ก็อาจจะมีการพูดคุยเจรจาในเรื่องของการเซ็นสัญญาหรือว่าการลงหุ้นส่วนหรือว่าคู่ค้าของคุณนะคะ ในการลงทุนทำธุรกิจหรืออะไรจะมีการ พบปะพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีการแบบว่า อ่า เขาเรียกว่า พัฒนาในเรื่องของ การทำงานนะคะ ในเกี่ยวกับสายงานที่ต้องใช้การเจรจาซะส่วนใหญ่นะคะ คนเดือนธันวาคมที่ ใครก็ตามที่กำลังคิดจะทำธุรกิจอะไรที่อาจจะต้องมีคู่ค้านะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่จะอ่ะ พูดคุยเจรจาในเรื่องของการงานนะคะ หรือไม่ในเรื่องของการเงินเอง ในเรื่องของการกู้ซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะในการที่จะทำเรื่องกู้หรือว่าทำเรื่องอ่ะผ่อนต่างๆนะคะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับดวง สิบสอง เดือนเกิดในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็หมอฟิล์มทาโร่สื่อจิต หรือหมอฟิล์มนิชาเนตรชนะทีวีระยะกุลก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะคอนเทนต์วาไรตี้ดวงนะคะ ก็จะยังมีเสิร์ฟเข้ามาเรื่อยๆทุกๆสัปดาห์นะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้หมอฟิล์มก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย